คลิปนี้นะคะแอดจะมาแจ้งข่าวค่ะว่าวันนี้นะคะสี่สาว Blackpink ค่ะ พวกเธอนะคะจะมาไลฟ์สดค่ะ ผ่านทางห้อง Blueroom ผ่านทาง Twitter นะคะ ก็เหมือนกับคราวที่แล้วเนาะที่พวกเธอค่ะก็มาโปรโมทนะคะเพลง How You Like That ค่ะ แต่คราวนี้นะคะมาโปรโมท The Album ค่ะ พร้อมกับนะคะ วันนี้พวกเธอจะมาตอบคำถาม Blink ด้วยนะ ซึ่งก็มีกิจกรรมค่ะ ซึ่งใครอยากจะถามคำถามอะไรนะคะ Blackpink ก็ให้ตั้งคำถามเนาะแล้วก็ติด แฮชแท็กค่ะว่า ask นะคะ แล้วก็ underscore ค่ะ blackpink นะคะ ซึ่งคำถามเหล่านี้ค่ะก็จะถูกเลือกนะคะ ผ่านทาง Blackpink นี่แหละค่ะ แล้วก็พวกเธอก็จะมาตอบคำถามในวันนี้นะคะ สิบเอ็ดโมงเช้านะ เวลาไทยนะคะ แอดก็เอามาแจ้งเวลากันแต่เนิ่นๆนะคะ เผื่อใครเนาะสะดวกนะคะ จะได้มาชมการไลฟ์สดของพวกเธอค่ะ ก็ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะคะ เลยยังไม่มีลิงก์นะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้ว แอดจะเอาลิงก์นะคะ มาแปะไว้ที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะ หรือว่าถ้าใครเจอก่อนนะ ก็มาทิ้งลิงก์กันไว้ได้เลยนะคะ จะได้ดูสี่สาว Blackpink ค่ะ ไลฟ์สดผ่านทางห้อง Blueroom ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ วันนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันกับพวกเธอค่ะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า